อยากรู้ใช่ไหมคะว่าทำแบบไหนถึงจะมีเงินใช้ไปได้ตลอดวันนี้ลงทุนนิยมมีมาฝากค่ะ ปกติแล้วนะคะหลายคนอาจจะวางแผนนะคะเพื่อให้มีเงินใช้ไปตลอดชีวิตอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเราก็ไม่รู้นะคะว่าเงินที่เราหามาจะหมดเมื่อไหร่นะคะเฟิร์นเองอยากมีหลักคิดที่ง่ายกว่านั้นนะคะวิธีการคือให้เราหาเงินแค่ก้อนใหญ่ก้อนเดียวนะคะและหลังจากนั้นให้นำผลตอบแทนจากเงินก้อนนั้นมาใช้จ่ายค่ะหลักการง่ายๆเลยนะคะอย่างเช่นถ้าเราคาดหวังนะคะว่าเราจะใช้เงินเดือนนึงประมาณสัก 40,000 บาทนะคะเราก็อาจจะต้องตั้งต้นนะคะว่าเราน่าจะหาผลตอบแทนได้ประมาณปีละกี่เปอร์เซ็นต์แบบไม่เสี่ยงจนเกินไปรับได้แล้วก็สามารถลงทุนแบบนี้ได้ในระยะยาวๆนะคะคิด back กลับไปก็จะพบว่าถ้าเฟิร์นเองรับความเสี่ยงได้กลางๆหน่อยนะคะผลตอบแทน 5% ต่อปีเพื่ออย่างน้อยเนี่ยก็จะได้ balance พอร์ตแล้วก็รักษาเงินต้นให้ไม่เสี่ยงสูงจนเกินไปบวกกับพยายามหาผลตอบแทนจากการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงบ้างใน portfolio ของตัวเองก็อาจจะต้องมีเงินต้นประมาณสัก10ล้านบาทนะคะนั่นแปลว่าวิธีการของเฟิร์นคือเฟิร์นหาเงินให้ได้10ล้านบาทค่ะหลังจากนั้นนำเงินก้อนนี้ไปลงทุนนะคะแล้วก็กินดอกผล 5% ต่อปีไปเรื่อยๆตลอดชีวิตเลยนะคะไม่ว่าเฟิร์นจะอายุยืนแค่ไหน80ปี90ปี100ปีหรือ120ปีค่ะเฟิร์นเองก็จะสามารถหาผลตอบแทนมาใช้จ่ายได้โดยที่เงินต้นแทบจะไม่ลดเลยนะคะถามว่าวิธีการคืออะไรวิธีการก็คือนำ10ล้านบาทนี่แหละไปจัดสรรพอร์ตการลงทุนนะคะให้ได้ผลตอบแทนประมาณ 5% ซึ่งนั่นหมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องเสี่ยงสูงที่สุดนะคะส่วนพอลงทุนนะคะที่หวังจะหาผลตอบแทนประมาณ 5% ต่อปีทำได้หรือเปล่านะคะเฟิร์นมีข้อมูลที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะตารางนี้เองนะคะเป็นผลตอบแทนย้อนหลังนะคะตั้งแต่ปี 2006 ถึง 2020 นะคะจนกระทั่งในปี 2021 นะคะในช่วงที่ผ่านมาก็คือถึงประมาณสักเดือนสิงหาคมนะคะสังเกตได้ค่ะ AA ก็คือการลงทุนแบบ Asset Allocation นะคะให้ผลตอบแทนเฉลี่ยเนี่ยนะคะประมาณปีละ 7% นะคะแต่เราก็ลดทอนลงมาหน่อยละกันนะคะเพราะว่าต้องบอกว่าที่ผ่านมาอาจจะเป็นช่วงที่ตลาดค่อนข้างดีด้วยแม้จะเจอวิกฤตในปี 2008 บ้างนะคะแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าส่วนใหญ่ตลาดนั้นเป็นบวกมากกว่าเป็นลบดังนั้นเราก็อย่าไปหวังผลตอบแทนว่าจะได้สูงเหมือนเดิมนะคะเราก็ลดทอนความคาดหวังมาสักหน่อย Asset Allocation ตามตารางนี้นะคะเขาลงทุนในหุ้นที่เป็นหุ้นขนาดใหญ่ large cap เนี่ย 15% นะคะหุ้นต่างประเทศก็คือหุ้นนอกอเมริกา 15% นะคะแล้วก็เป็นลงทุนหุ้นเล็กกลางประมาณ 10% รวมถึง emerging market อีก 10% นะคะพูดง่ายคือส่วนที่เป็นหุ้นเนี่ยประมาณสัก 50% ค่ะ ส่วนอีก 10% เป็น REIT นะคะ ซึ่งก็เป็นสินทรัพย์ที่ให้ income นะคะ หรือว่าให้รายได้ที่ค่อนข้างสม่ำเสมอนะคะ รวมถึง High Grade Bond นะคะ หรือว่าบรรดาหุ้นกู้ที่มีอันดับเครดิตค่อนข้างสูงอีก 40% นะคะ แล้วก็ทำการปรับสมดุลพอร์ตทุกๆปีนะคะ ให้ portfolio ของเราจัดตาม Asset Allocation แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเมื่อเรามี 10 ล้านบาทดึงมา 5% ต่อปีก็เท่ากับปีละ 500,000 บาทนะคะ เท่ากับเราจะมีเงินใช้ประมาณเดือนละ 41,600 บาทโดยประมาณนะคะ ถ้าเราคิดว่าเพียงพอนะคะ เราก็สามารถทำตาม portfolio แบบนี้ได้ไปตลอดไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ว่าเราจะอายุยืนมากน้อยแค่ไหน แต่อย่างไรก็ตามไม่ใช่เพียงแค่ตอนที่เรามีชีวิตอยู่เท่านั้นค่ะ เพราะข้อดีของหลักการนี้คือแม้เราจะจากโลกนี้ไป เงินก้อนเดิม 10 ล้านบาทจะยังคงอยู่ เราก็ส่งต่อมรดกให้กับลูกหลานก็ได้ หรือใครไม่มีลูกหลานก็ส่งต่อให้กับการกุศลก็ได้เช่นเดียวกัน เห็นไหมคะ วิธีการแบบนี้จะทำให้เราเห็นเป้าหมายชัดนะคะว่าเงินที่เราต้องโฟกัสนะคะ การลงทุนที่เราต้องไปให้ถึง แล้วก็เป้าหมายที่เราต้อง achieve นั้นคือเท่าไหร่กันแน่ นี่เฟิร์นตีตัวเลขกลมๆคร่าวๆนะคะ แต่ถ้าใครบอกว่า 40,000 บาทไม่พอต้องใช้มากกว่านี้นะคะ เป็น 80,000 บาทก็คูณ 2 ไปได้เลยนะคะ ก็ประมาณสัก 20 ล้านบาท หาผลตอบแทนได้ 5% หรือถ้าใครบอกว่าผลตอบแทนประมาณสัก 5% ต่อปี กลัวจะเสี่ยงเกินไป เพราะว่ามีหุ้นตั้ง 50% แน่ก็เลยอยากจะขอลดทอนความเสี่ยงลงหน่อยก็ได้เช่นกันนะคะ ลดทอนความเสี่ยงลงโอกาสได้ผลตอบแทนก็ลดลง หรือไม่ก็เงินใช้ต่อเดือนลดลงนะคะ หรือถ้าเราอยากได้เงินใช้ต่อเดือนเท่าเดิมก็ไปเพิ่มจำนวนเงินต้นจาก 10 ล้านบาทเป็น 10 กว่าล้านบาทอย่างนี้ก็ได้เช่นกัน ลองปรับแล้วก็ adjust ดูตามสไตล์ของตัวเราเองนะคะ ถ้าได้คำตอบเป็นเท่าไหร่ลองแชร์กันมาภายใต้คอมเมนต์ก็ได้นะคะ จะได้พอเห็นนะคะว่าเอ๊ะแฟนๆ Wealth Me Up เนี่ยวางแผนกันอย่างไรใช้จ่ายเดือนละเท่าไหร่ต้องมีเงินเป้าหมายแค่ไหน เพื่อจะหาผลตอบแทนมาใช้จ่ายได้ตลอดชีวิตนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะที่กำลังสร้าง wealth ให้กับตัวเองอยู่นะคะ เชื่อว่าวันหนึ่งเราต้องสำเร็จแน่นอนอย่าลืมให้เงินทำงานและอดทนรวยค่ะ